โอ้โห สัญญาณเตือนเต็มไปหมด มีทั้งแดงเหลืองเขียว
แล้วแต่ละสีมีความหมายอย่างไรบ้างอะ
เคยสังเกตกันบ้างไหมครับ
ว่าสีแต่ละแบบหมายถึงอะไร
ปะพี่โจจะบอกให้ฟัง ส่วนใหญ่ที่เราสตาร์ทรถยนต์ ตัวรถจะแสดงการทำงานของระบบแบ่งได้เป็น สาม สี สีแดงจะแสดงความสำคัญสูงความอันตรายและระมัดระวัง
สุด
สีเหลือง หากขับรถอยู่มีสัญลักษณ์สว่างขึ้นมาใช้งานฉุกเฉินได้อยู่
ก็ยังสามารถ
สีเขียวเป็นตัวบอกว่าระบบต่างๆทำงานอย่างสมบูรณ์ สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย และพี่โจ้จะยกตัวอย่างการแจ้งเตือนสีแดง
นั่นก็คือ
สัญลักษณ์การคาดเบลต์ซึ่งเป็นการแจ้งเตือนความปลอดภัยที่ให้ความสำคัญอันดับแรก
เป็น
เมื่อเขาเตือนมา
เสียบซะ
ไฟก็จะดับไปเอง เป็นไงบ้างครับ ระบบแจ้งเตือนไฟสามสีแดง
และ สี
สีเหลือง สีเขียว
ดูคลิปนี้จบแล้ว
อย่าลืมกลับไปดูของเราเองด้วยนะครับ
รถ กดไลค์
กดแชร์หัวใจให้พี่โจ้ด้วยครับ